สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวเครื่องทำไอศครีมนำเข้าจากอิตาลีแบรนด์ Frigomat นะคะ รุ่น G5 G10 ซึ่งเป็นรุ่นที่ขายดีมากๆ และใช้ในร้านอาหารและคาเฟ่ค่ะสำหรับวิธีการใช้งานรุ่น G5 G10 นะคะ ก็ใช้งานเหมือนกันเลยค่ะทำการเสียบปลั๊กให้เรียบร้อยนะคะ เปิดฝาของตัวหม้อค่ะ แล้วก็เตรียม mix ไอศครีมให้เรียบร้อย ซึ่งในตัวโถหม้อปั่นนะคะ ก็จะมีแกนใบพัด ใบพัดพลาสติก แล้วก็น็อตล็อกใบพัดนะคะ ประกอบให้สนิทเท mix ไอศครีมเข้าไปในตัวโถค่ะ เมื่อเทให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ทำการปิดฝาให้สนิทนะคะ เดี๋ยวเราเตรียมที่จะมาใช้งานเครื่องทำไอศครีม G5 กันค่ะสำหรับ G5 นะคะ จะมีตัวปุ่มหมุน timer จับเวลานะคะทำงานพร้อมคอมเพรสเซอร์ ปุ่มเปิดปิด แล้วก็ปุ่ม granita นะคะ ใช้งานง่ายมากเลยค่ะสำหรับเครื่องทำไอศครีมรุ่น G10 นะคะ ก็ใช้งานเหมือนกันเลยค่ะ หมุนปุ่มควบคุมเวลานะคะ ก็จะทำงานควบคู่กับคอมเพรสเซอร์เลยค่ะ เครื่องนี้ใช้เวลา 12-15 นาทีเท่านั้น ปุ่มแรกจะเป็นปุ่ม on off นะคะ ปุ่มที่ 2 จะเป็นปุ่ม storage นะคะ ใช้สำหรับเก็บไอศครีมเมื่อทำไอศครีมเสร็จเรียบร้อยแล้วยังไม่อยากเอาออกนะคะ ส่วนปุ่มสุดท้ายค่ะ ก็จะเป็นปุ่มของ granita นะคะ ตัวนี้ใช้งานง่ายมากๆเลยค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ก็จะมีข้อดีก็คือเขาจะมีจุก drain น้ำด้วยนะคะ เวลาล้างทำไอศครีมค่ะ เมื่อล้างเสร็จสามารถดึงจุก drain น้ำนะคะ เพื่อให้น้ำที่เราใช้ล้างไอศครีมนะคะ ออกมาทางรูนี้ได้ใช้งานมากๆเลย แล้วก็สะดวกสบายมากๆเลยค่ะ